สำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยไม้อีกจักชนิดครับนี่ก็คือเอื้องสายเนาะครับหรือว่าเอื้องสายไหมหรือว่าเอื้องสายล่องแล่งเนาะครับก็เป็นกล้วยไม้สกุลหวายอีกชนิดหนึ่งครับที่อิงอาศัยอยู่ตามต้นไม้ครับ สามารถพบเจอได้ทุกภาคพื้นที่ครับสำหรับเอื้องชนิดนี้เนาะครับ ก็จัดว่าเป็นเอื้องที่เลี้ยงง่ายครับและก็สามารถแตกกอได้เร็วนะครับแตกลำต้นไม้ได้ง่ายครับ ผมก็เพิ่งนำมาปลูกครับเพิ่นก็มีการ แตกต้นแตกกอขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเอื้องที่มีดอกที่สวยงามครับ ถึงสิเพิ่งนำมาปลูกแต่ว่าเพิ่นก็สามารถออกดอกให้เห็นได้เชยชมครับ ครับสำหรับเอื้องสายเนาะครับหรือว่าเอื้องสายล่องแล่งก็ เป็น กล้วยไม้ที่มีลำต้นขนาดเล็กครับดิ่งลงพื้นเนาะครับแล้วก็ให้ดอกตามลำต้นทั่วไปครับเพิ่นสิเริ่ม ออกดอกตั้งแต่โคนต้นไปจนถึง ปลายลำต้นของเพิ่นได้ครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเอื้องชนิดนี้ได้ดีครับ ส่วนของผมก็เพิ่งนำมาปลูกก็ ยังบ่ทันได้มีความเจริญเติบโต ยังบ่ทันได้เต็มที่ครับจึงมีดอกได้เท่าที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับพอได้ชมความงามของเพิ่นเนาะครับ ถือว่าเล็กน้อยแต่ว่าก็พึงพอใจครับแล้วก็ที่สำคัญเพิ่นก็สิมีกลิ่นหอมอ่อนๆครับสามารถได้ดอมดมเล่นในเวลาว่างได้เนาะครับ ครับสำหรับการออกดอกของเพิ่นครับเพิ่นก็สิเริ่มออกดอกในช่วง ฤดูร้อนครับก็คือช่วงเดือนมีนาไปถึงพฤษภาคมครับของทุกปี โดยมีการทิ่มใบก่อนนะครับเพิ่นจั่งสิมี การแทงช่อดอกขึ้นมาครับ แต่ว่าก็สามารถพบเจอ ลำต้นที่เพิ่นบ่ทิ่มใบก็สามารถออกดอกได้คือกันครับแต่ว่าก็บ่ค่อยพบเจอ มากเท่าที่เพิ่นทิ่มใบเนาะครับ ดอกของเพิ่นก็ถือว่ามีขนาด ปานกลางครับบ่ถึงขนาดใหญ่ปานใดเนาะครับ แล้วก็สามารถบานได้โดนได้ทนครับเป็น ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ครับสำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับกว่าสิร่วงโรยลงไปครับครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ